แล้วส่วนใหญ่ที่หนูเจอเนี่ยครูเป็นยังไง
ก็ 50-50 ครับ <laughs> คือความจริงนะครับเด็กทุกๆคนเขาก็อยากเรียนอย่างสนุก
อืม
ไม่ใช่ครูเข้ามาในห้องแล้วก็บอกให้นักเรียนทำความเคารพแล้วก็ อธิบายงานสั่งงานให้ทำแค่นั้นเพราะว่า มันเป็นวิธีที่ผมคิดว่ามันน่าเบื่อครับคืออยากให้มี วิธีที่ใหม่กว่านี้แบบปรับเปลี่ยนการสอนเล็กน้อยสักนิดนึงครับแล้วก็ เด็กไทยส่วนใหญ่นะครับไม่กล้าแสดงออกไม่กล้าถามเด็กหรือผู้ใหญ่ส่วนใหญ่นะครับในสมัยนี้ จะหมกมุ่นกับเทคโนโลยี สื่อต่างๆเช่น Facebook LINE หรือเกมต่างๆนะครับ ทำให้เด็กไม่พัฒนาการหรือมีพัฒนาการที่น้อยด้อยกว่าประเทศอื่น ถามว่าเทคโนโลยีมีประโยชน์ไหมครับ
ครับ
มีใช่ไหมครับแต่เรา
มันอยู่ที่ว่าใช้ยังไงใช่ไหม
ครับแต่ว่าเราควรใช้ให้เป็นประโยชน์
ใช่
หรือใช้เฉพาะในเวลาเรียนถ้าเกิดเราอยากใช้นอกเวลาเรียนก็ใช้ได้ครับแต่ว่า ควรจะใช้ในเวลาเรียนเสียมากกว่า ครับ
ครับเอาละครับโอ้ต้องปรบมือให้เลยครับอย่างนี้นะครับ คือไหนๆก็เยาวชนแสดงความเห็นแล้วเนี่ยผมว่าไหนๆก็อยากให้เยาวชนรุ่นพี่ไหมนักศึกษาม.ขอนแก่นหลายคนที่นี่ใช่ไหมครับ มีสักคนไหมที่อยากจะพูดถึงครู เชิญครับถึงแล้ว
ตอนนี้เรากำลังเป็นนักศึกษาวิชาชีพครูนะครับ ซึ่งก็อยู่ตรงกลางระหว่าง จะก้าวไปเป็นครู แล้วก็เพิ่งผ่านจากการเป็นนักเรียนมานะครับผมซึ่งคิดว่า
ครับ
พวกเราก็สามารถเข้าใจทั้ง การเป็นครูแล้วก็การเป็นนักเรียนนะครับ แล้วก็ประเด็นที่เห็นก็คือว่าการที่เราจะปฏิรูปได้นะครับ ก็คือการปฏิรูปตัวเองก่อนครับผมถ้าการปฏิรูปของตัวเองไม่เกิดขึ้นนะครับ มันก็ไม่สามารถที่จะขยายต่อไปในอนาคตได้หรือในระดับของชาติได้ครับ ฉะนั้นการปฏิรูปตัวเองของนักศึกษาวิชาชีพครูนะครับ จึงเป็นตัวที่สำคัญมากครับ ซึ่งสิ่งที่เราขาดก็คือการขาด การคิดวิเคราะห์ แล้วก็ เราไม่สามารถวิเคราะห์ได้ครับ เพราะว่า เราเพิ่งได้เรียนตั้งแต่ในระดับมหาลัย แต่ว่าในระดับประถมศึกษาหรือมัธยมศึกษา
ครับ
คุณครูไม่ได้ปลูกฝังเกี่ยวกับการคิดวิเคราะห์ของเด็กครับ
ครับ
ดังนั้นถ้าเมื่อเราเข้าใจตัวเองเข้าใจเด็ก เราก็สามารถปฏิรูป แล้วก็พร้อมที่จะเรียนรู้ไปด้วยกันครับผม
ครับ ครับขอบคุณวันนี้จากฟังความเห็นจากครูจริงๆเลยครับมีไหมครูเลยใช่ไหมครับเชิญครับ
เมื่อกี้น้องนักศึกษาพูดถึงเรื่องครูพันธุ์ใหม่ว่าต้องการครูที่มีแรงบันดาลใจ อยากบอกว่าครูทุกคนอยากเป็นครูที่เป็นแรงบันดาลใจให้คนอื่นทั้งนั้นแหละค่ะ เพียงแต่ว่าเขาไม่รู้ว่าเขาจะเป็นได้ยังไง เพราะเมื่อคุณก้าวเข้ามาสู่เวทีนี้จริงๆทางฝั่งครูทางกรมสามัญก็บอกว่าฉันถูกบังคับโดยหน้าที่ ทางครูมหาลัยก็บอกฉันก็ถูกบังคับโดยประทานโทษนะคะหน่วยงานประเมินการศึกษาประกันคุณภาพการศึกษาเนี่ย ที่ประเมินฉันทุกปีทำให้ฉันมีมากมายก่ายกองเหลือเกินภาระหน้าที่อย่างตอนนี้สิ่งที่ตัวเองต้องทำทุกเทอมทุกเทอมนะคะ สอนหนังสือ ทำวิจัย บริการวิชาการแก่สังคมแบบไม่คิดมูลค่า ทำนุบำรุงศิลปวัฒนธรรม
แล้วเวลาไหนไปสอนครับเนี่ย
นี่ไงคะ แต่ทำไมก็เอาเวลาที่ไหนมาสอน
ทุกอาจารย์ส่วนใหญ่เป็นอย่างนี้หรือเปล่า
ทุกคนต้องทำหมดค่ะถ้าตราบใดที่คุณเป็นอาจารย์มหาลัย
เนี่ย
ทีนี้มันเลยทำให้ อ๋อนิดนึงนะคะเวลาประเมินเนี่ยประเมินตาม paper ค่ะประเมินรายงาน หนาแล้วตอนนี้มีหน่วยงานที่ประเมินเนี่ย2หน่วยงานที่ indicator ไม่เหมือนกันเลย นะคะ
ครับครับเอาละครับครับครับ
ก็ เลยมองว่าบางที อาจจะต้องปรับทั้งตัวของผู้สอนคือทัศนคติว่าคุณต้องยอมลงมาเท่ากับเด็กก่อน
ครับ
กับในแง่ของระบบ ก็ต้องเอื้อให้การศึกษาทางเลือกหรือแม้กระทั่งวิธีโซเครติกเนี่ยมันทำงานด้วย
ครับผมว่าสิ่งหนึ่งที่สะท้อนไอ้ความล้มเหลวของระบบการเรียนการสอนบ้านเราคือการที่คนเด็กยังแห่ไปเรียนโรงเรียนกวดวิชากันเยอะอยู่นะครับ คุณสุธีนั่งอยู่นี่นะเป็นติวเตอร์คงต้องตอบคำถามง่ายๆว่าทำไมเวลาครูสอนในห้องเรียนเนี่ย ถึงสอนไม่ได้ดีเท่ากับตอนที่ไปเป็นติวเตอร์ข้างนอก <laughs> ใช่ไหม
ถ้าเทียบ 3 อย่างนะครับ ระหว่างการสอบเข้าคือตัวข้อสอบนะครับ
ครับ
ระบบการสอบ ตัวหลักสูตรในโรงเรียน นะครับแล้วก็ตัวการเรียนการสอนในโรงเรียนเนี่ยสามอย่างนี้มันไม่ match กันเลยครับ คือมันไม่เข้ากันเลย กวดวิชาไปอยู่ตรงกลางครับ ไปอยู่ตรงรอยต่อตรงนี้ เพราะว่าเราอ่อนตัวแล้วเราก็เป็นเอกชนในระดับหนึ่ง แล้วผมก็เชื่อว่าเอกชนเนี่ยสร้างสรรค์แล้วก็เป็นหน่วยงานหลักที่ใช้ในการสร้าง research หรือว่านวัตกรรมได้นะครับ เพราะว่ามหาลัย top 10 ของโลกเนี่ยเอกชนทั้งนั้น คือ เราก็ไปเติมตรงนี้ครับ ไปเติมในส่วนที่เด็กเนี่ยต้องสอบแล้วเขาสอบไม่ได้ เพราะเรียนจากที่โรงเรียนมาเนี่ย คือตอนเย็นเขาไม่ได้ทบทวนเนื้อหานะครับ เด็กๆทำการบ้านครับ
ครับครับ
การบ้านแล้วก็เรากำลังสอนให้เด็กเนี่ยเป็นเหมือนผู้ใหญ่ในประเทศนี้
อืม
ที่เป็นปัญหาประเทศเราคือไม่ซื่อสัตย์ ชอบเอาหน้าเอาตาครับ แล้วก็ บ้าวัตถุ แล้วก็ไม่เห็นคุณค่าของการทำงาน คือประเทศเรามันมีปัญหาเป็นแบบนี้ แล้วเรากำลังสอนเด็ก เพราะเขาก็ cut and paste
ครับ
คือตัดในอินเทอร์เน็ต แล้วก็มาแปะส่งครู
ปะ ครับ
คือ พอโหลดตรงนั้นเนี่ยมันไปอยู่ในเนื้อหาตรงนั้นเยอะ แล้วก็ครูเนี่ยที่มีจิตวิญญาณก็เยอะนะครับ แล้วผมเชื่อว่าสิ่งที่น่าสงสารที่สุดคือครูในระบบ
ครับ
แล้วครูในประเทศเราเนี่ยเขาไม่มีความสุข แล้วผมเชื่อว่าท่านเนี่ยรู้ว่า เขามีหน้าที่ในการสร้างเด็กนะครับ
อืมอืม
มีหน้าที่ในการสร้างเด็กคือผมว่าฟังก์ชันหลักก็คือแค่นี้เองครับ
ครับ ครับ
แล้วดึงกลับมาในเรื่องนี้แล้วก็ ฟังก์ชันของครูเนี่ยมันไม่ใช่ lecturer อย่างเดียวนะครับไม่ใช่สอนอย่างเดียว มีฟังก์ชัน supervisor ด้วย คือตอนนี้ประเทศเราสถาบันครอบครัวเนี่ยเละครับคืออย่างผมเป็นติวเตอร์นะครับแต่เบื้องหลังเนี่ยผมต้องตอบอีเมลว่า คุณพ่อคุณแม่ทะเลาะกันเนี่ย หรือพ่อไปมีแม่ใหม่เนี่ยหนูจะเอ็นทานหนูจะต้องทำไง
อืม ซึ่งเขาควรจะปรึกษาครูที่โรงเรียนได้ใช่ไหม
คือ ครับ <laughs> คือผมก็นึกว่าผมเป็น
ใช่ไหม
lecturer อย่างเดียวในตอนแรกแต่ถ้าเราตั้งหลักไว้ว่าทำไงก็ได้ให้เขาเนี่ยมีอนาคตที่ดีเนี่ย เราต้องให้คำปรึกษาเขานะครับเราต้องช่วยเขาเพราะว่า สถาบันครอบครัวพอแหลกแล้วเนี่ย ก็เหลือแต่สถาบันโรงเรียน แล้วก็จะไม่เหลืออะไรแล้วนะครับ
ครับ
แล้วก็อีกประเด็นหนึ่งคือเด็กๆที่เรากำลังพูดถึงเรื่องกวดวิชาที่ต่อมาที่เข้ามหาลัยเนี่ยจริงๆจากที่พี่เล่าให้ฟังคือ หายไประหว่างประถมปลายจนเข้ามหาลัยหายไป 60% ผมว่าเรื่องนี้หนักกว่าอีกที่จะมาคุยเรื่อง 30% เข้ามหาลัย เพราะว่า พอไม่มีสถาบันครอบครัวไม่มีสถาบันโรงเรียน แล้วเด็กไปอยู่ไหน คือแค่ให้การศึกษาภาคบังคับเป็น18ปีนะครับคือจบม.6 อะ ฝืนทำไปเลยครับ คือเด็กก็เขาก็ยังอยู่ในระบบ คือมันจะแย่ก็ไม่เป็นไรครับให้เขาอยู่ในระบบก่อนแรงงานเด็กก็จะน้อยลง คืออันนี้คือสิ่งที่ผมเจอนะครับคือไปอยู่ตรงกลางระหว่างพื้นที่เหล่านี้ครับ
ครับ
แล้วก็ไปเจอ ส่วนเรื่องของการสอบเนี่ยผม ใจผมนะครับถ้าเอาเป็นแบบมาตรฐานโลกด้วยเนี่ยฟันธงปีซ่า เพราะว่าปีซ่าเนี่ยอย่างผมเป็นครูฟิสิกส์นะฮะเราสอนเรื่องความชื้นเนี่ย ปกติข้อสอบปกติก็ถามว่าความชื้นคำนวณยังไงแต่ว่าพิซซ่าเนี่ยเขาจะให้พยากรณ์อากาศมาครึ่งหน้า แล้วถามว่าถ้าออกจากบ้านจะต้องแต่งตัวอย่างไร
อืมอืม
ให้การสอบเข้ามหาลัยหรือการวัดผลเนี่ยเป็นพิซซ่าไปเลยครับแล้วกวดวิชาจะได้ช่วยให้เด็กคิดเป็นด้วย
ครับ
คืออันนี้คือสิ่งที่ ทำน้อยได้ผลเยอะนะครับแล้วก็คุณครูเนี่ยผมว่าฟังก์ชัน supervisor ทำได้เลยนะครับคือไปแก้ปัญหาชีวิตเด็กครับเพราะเขาไม่มีใครแล้วจริงๆ
ครับ
คือผมก็เลยมองว่าจริงๆแล้วทุกๆระบบ องคาพยพของการศึกษาเนี่ยมีคนดีที่เป็นแกนหลักได้แน่ๆครับ
ครับ
เราต้องดึงเขาขึ้นมาแล้วก็ ให้เขาเนี่ยได้สร้างคุณค่าใหม่ คือคงไม่ใช่ทำวิทยานิพนธ์หรือทำอะไรแล้วไปปรับเงินนะครับ
ครับ
ครูในระบบแต่ว่ามันต้องเป็นอย่างอื่น คือจับแค่ประเด็นนี้พอครับประเด็นนี้พอครับ
ครับได้ครับ ครับครับขอบคุณมากเลยครับต้องปรบมือให้เลยครับ คือพูดถึงครูพันธุ์ใหม่นะหน้าตาคงต้องคล้ายๆอย่างนี้แล้วนะครับ <laughs> ครับมาที่คุณครูคงเป็นอีกสักท่านหนึ่งนะครับเรื่องครูนะครับแล้วก่อนที่จะไปอีกประเด็นหนึ่งซึ่งสำคัญมากคือเรื่องของหลักสูตรนะครับซึ่ง มันก็เป็นหัวใจของการปฏิรูปละนะครับ
ผมชื่อจำรัดช่วงชิงครับจากยโสธรครับมาไกล ก่อนที่จะมาผมก็ได้มีโอกาสได้ประชุมกับคณะกรรมการศึกษาครูภูมิปัญญาและก็ผู้นำชุมชนผู้ปกครองครับ เขาตั้งคำถามถามว่าผอ.เวลาเราต้องการอยากจะได้ไข่มดแดง ทำไมต้องไปทอดแหในสระน้ำ นี่ภาษาชาวบ้านครับ ผมก็เลยแสดงว่าตอนนี้ชาวบ้านเขามองว่า เป้าหมายการศึกษาของเราไม่ชัดเจน ไม่ชัด นะคุยไปผมก็เลยถามว่าเอาละถ้างั้นก็แสดงว่า แล้วพี่น้องต้องการอย่างไร ต้องการอยากให้ลูกหลานเป็นอย่างไร ผมได้คำตอบจากเขามา3ข้อครับ3ประเด็น เขาบอกว่า เด็กที่เขาใฝ่ฝันเขาต้องการนะเขาต้องการ1เด็กต้องมีคุณธรรมเด่น2เป็นงาน3ชาญชีวิต อันนี้ผมใช้ภาษาผมแทนนะครับคือเขาบอกว่าเขาต้องการให้เด็กมีคุณธรรมให้ทำงานเป็นและก็ให้มีวิชาชีวิตทักษะชีวิตด้วย นั่นแสดงว่าตอนนี้เป้าหมายการศึกษาของเราเนี่ยมันไม่ชัดเจนครับ ไม่ชัดเจนเป้าหมายตั้งอย่างหนึ่งเวลาทำอีกอย่างหนึ่งคือเวลาจะเปิดเทอมมาเนี่ยจะต้องมีกระบวนการจัดสรรหาหนังสือตำรานะครับ เขาบอกว่าทำไมไม่สอนในสิ่งที่ง่ายๆสอนแล้วเอาไปใช้ได้เลย ผมก็เลยมองประเด็นว่าถ้าอย่างนี้ก็แสดงว่าเขามองเราในเรื่องวิธีการจัดการเรียนรู้ เรื่องหลักสูตร หลักสูตรว่าอย่างหนึ่งสอนอีกอย่างหนึ่ง ซึ่งไม่ตรงตามความต้องการของเขานะครับ แล้วเขามีความเห็นว่าการจัดการศึกษาเนี่ยเขาอยากจะมีส่วนร่วมในการ ถ้าเขาเป็นพ่อครัวแม่ครัวเขาอยากจะมีส่วนในการปรุงอาหารครับ เพราะเขาบอกว่าการที่ นักวิชาการอยู่ในกรมในกองเนี่ย ส่งหลักสูตรหรือแนวทางมาให้เขาเรียนเนี่ยเขาบอกว่ามันไม่ตรงตามความต้องการของชุมชนไม่เหมาะกับเด็กครับ ซึ่งเขาไม่รู้หรอกว่าจะปรุงอาหารอย่างนี้เนี่ย เด็กเขากินแล้วมันท้องอืดท้องเฟ้อไหม เขาไม่รู้ เขาอยากจะมีส่วนนั้น
ครับ
นะครับ แล้วเสร็จแล้วมันมีข้อหนึ่งเขาถามว่า ผอ.เวลาเรียนไปแล้วนี่ทำไมต้องมีการสอบอะไรมันยุ่งยากเหลือเกินต้องออกข้อสอบต้องคุณครูต้องวิเคราะห์ข้อสอบ ผมก็เลยมองประเด็นว่าแสดงว่าเขามองว่า ไอ้วิธีการทดสอบประเมินผลประเมินคุณภาพเนี่ย เขาบอกว่ามันไม่ได้ประโยชน์ในการกระทำอย่างนี้แต่แล้วด้วยระบบหลักการอะไรต่างๆเนี่ยเขาบอกว่ามันไม่เหมาะสมกับโรงเรียนเราแต่ทำไมต้องเอาหลักการเอาอะไรต่างๆที่มันไม่เหมาะสมมาประเมินเหมือนกับว่าใช้หลักสูตรใช้หลักเกณฑ์เดียวกันใช้กันทั่วประเทศ
ครับ
มันไม่เหมาะ
ครับ
นะครับแล้วสุดท้ายเขาบอกว่า เขามีลูกมีหลานต้องเข้าสู่ตำแหน่ง ทางราชการครับ เขาบอกว่าเวลาจะเข้าสู่ตำแหน่งราชการนี่ทำไมต้องใช้เงิน ส่งลูกเรียนมากว่าจะจบหมดเงินไม่รู้กี่แสนกี่ล้าน แล้วเวลาจะเข้าสู่ตำแหน่งทำไมต้องใช้ตังค์ แสดงว่าตอนนี้เขากำลังสะท้อนว่าระบบการสรรหาคนเข้าระบบราชการหรืออะไรต่างๆก็แล้วแต่เนี่ย จะต้องใช้เงินนำหน้าครับ ผมว่าตรงนี้เขาต้องการปฏิรูปมากเลย
ครับ ครับ
นะครับ
ครับโอเคครับคงขอแค่นี้ขอช่วงนี้ก่อนแล้วกันนะครับ
ครับอันนี้คือส่วนหนึ่งครับ ครับขอบคุณมากครับ
เพราะว่าผมมีว่าประเด็นหนึ่งที่ผมคิดว่าสำคัญมากที่คงต้อง อยากจะฟังความเห็นก็คือเรื่องหลักสูตรนะครับเรากำลังพูดถึงหลักสูตรในบริบทอย่างที่เกริ่นไว้ตอนต้นนะครับว่า ขึ้นท่ามกลางเปลี่ยนแปลง